สวัสดีครับ วันนี้เรามารับพี่น้องภูมิเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วเดี๋ยวเราจะไปรับพี่ออมต่อใช่ไหมครับวันนี้เลิกเรียนแล้วเนาะ ใช่ไหม
ใช่
ใช่วันนี้คุณครูให้ทำอะไรบ้างที่โรงเรียนลูก
เอา นมด้วย
เอานมด้วยเหรอทำแค่กินนมอย่างเดียวเหรอแล้วอะไรอีก
แล้ว
ระบายสีด้วยนะโอ้ยเจ้าเก่งจังเลยอันนี้โรงเรียนภูมิใช่ไหม เดี๋ยวเราดูโรงเรียนภูมิกันนะครับเราเข้ากล้องไหมไม่ได้นะโรงเรียนเราดูกันดีกว่า นี่นะครับนี่เป็นโรงเรียนของภูมิใช่ไหม
ใช่
ใช่นะตรงนี้โรงเรียนของน้องภูมินะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรับพี่ออมกันนะครับ ตรงนี้เราออกมาแล้วใช่ไหม วันนี้ดูหมอกควันใช่ไหมข้างหน้ามีหมอกควันเยอะมากเลยนะ นี่นะครับ ช่วงนี้ก็เชียงรายอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหมภูมิ เนาะหมอกควันดูข้างหน้านะตอนนี้ในกล้องอาจจะมองไม่ชัดแต่ว่าจริงๆอ่ะสายตาที่เราเห็นนี่คือหมอกควันเยอะมากเนาะ ครับอ่ะตอนนี้เราจะตรงไปโรงเรียนพี่ออมกันนะครับ
เนี้ยเหรอ
ตรงไหนไหนชี้ที่ตรงไหนอะไรยังไง
อันนี้
อันนั้นเป็นห่วงยางใช่ไหมกับสระน้ำก็เดี๋ยวจะเข้าสงกรานต์แล้วใช่ไหมครับโอ้เด็กๆจะได้เล่นน้ำแล้วใช่ไหม โอเคตอนนี้เป็นร้านขายอุปกรณ์ต่างๆเนาะนะครับโอเคเนาะ อยากได้ไหมห่วงยาง
อยากได้ห่วงยาง
จะไปเล่นน้ำใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคห่วงยางภูมิก็มีอยู่แล้ว นี่ทางโรงเรียนที่เราไปรับพี่ออมใช่ไหมครับ โอเคนะครับตอนนี้รถเยอะหน่อยหนึ่งนะตอนนี้ประมาณบ่าย 3เดี๋ยวข้างหน้าเขาจะทำถนนด้วยนะตอนแรกเราจะเอามอเตอร์ไซค์มาแต่ว่าหมอกควันมาเยอะหน่อย ก็เลยเปลี่ยนจากรถยนต์มาดีกว่ามาก่อนเวลาเนาะ เดี๋ยวเราขึ้นทางนี้เลย
ไป
ว้าว
เกี่ยวไก่เหรอ
อะไรนะครับ
ไก่ไก่เหรอ
ใช่ ตอนนี้เรารับกำลังจะไปรับพี่ออมนะ โอเคนะ
ไปไกลเร็วๆเลยอ่ะ
ใช่ ขับเร็วเลยใช่ไหม
ไกลเลยเหรอ
ใช่ตอนนี้เราเข้าไป รับพี่ออมใช่ไหม นี่นะเออใช่
ตรงนี้อ่ะ
ใช่เดี๋ยวว่าพี่ออมทางนี้กัน
เหรอ
พี่ออมอยู่ไหน
นู่น
ดูหน่อยเดี๋ยวพ่อไปรับพี่ออมก่อนนะ
ครับ
ครับผม <laughs> อ๋อพี่ออมมาแล้วนี่พี่ออมอยู่นี่สวัสดีครับสวัสดีครับคุณครูยังอ่ะ สวัสดีครับคุณครูด้วยบาย เพื่อนๆอยู่นี่นะนี่ถ่ายวิดีโอ
สวัสดีครับ
ใช่สวัสดีครับคุณครูก่อน ครับผมไปขึ้นรถ นั่นใครอ่ะ
เราไม่นานก็มา
รอไม่นานก็มาเลยใช่ไหมขึ้นรถเลยครับ
เขาไม่ได้รถ ทำไมไม่ไปรับครูก่อน
ตอนนี้เรารับพี่ออมเรียบร้อยใช่ไหมพี่ออมได้อะไรมานะ
ขนมคุณครูแจกขนม
คุณครูแจกขนมต้องแบ่งกันนะเดี๋ยวแบ่งกันนะครับ
แบ่งไม่มันมีแค่อันเดียวเอง
ใช่ ก็เดี๋ยวก็แบ่งกันนะนี่ตอนนี้เราถ่าย vlog นะวันนี้นะเดี๋ยวเราจะลงวิดีโอกัน
ทำไมเชียร์ไปเอาอย่างนั้นอ่ะ
ใช่เพราะว่าตอนนี้เราถ่าย vlog ใช่ไหม โอเค เรียบร้อยไปเดี๋ยวเราไปกินขนมกันก่อนนะ อะไรนะ
ตรงจีนอีกชั้นหนึ่งอ่ะ
ระวังต้นไม้ใช่ไหม เราขึ้นทางนี้เลยดีกว่าทางนั้นเนาะ นี่ ต้องขึ้นเบาๆนะตอนนี้รถเยอะมากเลยใช่ไหม ช่วงนี้เขาทำถนนใหม่ไงใช่ไหมพ่อไม่ค่อยอยากเอารถยนต์มาเลยอ่ะมารับใช่ไหม มันหมอกควันเพราะถ้ารถมอเตอร์ไซค์เราได้ออกไปเลยใช่ไหมพี่ออม ครับ เยอะมากเลยช่วงนี้นะด้านหน้าโรงเรียนพี่ออมเขาทำถนนใหม่เนาะ ขยายถนนตรงนี้นะตรงนี้เป็นไฟแดงพอดีเลยรถเยอะมาก
ไง
นะครับวุ่นวาย เยอะมากเลยแล้วเราจะแทรกยังไงดีพี่ออมดูยาวไปถึงข้างหลังเลยอ่ะพี่ออม ตอนนี้แจกขนมแล้วใช่ไหม
ใช่
มันเป็นโคล่าเนาะมีหลายอันอ่ะแบ่งกันอ่ะพี่ออมถือเองแล้วแบ่งให้น้องด้วยเยี่ยมไหมทำโชว์กล้องก่อนนะอร่อยไหมชิมแล้วอร่อยไหม
พี่ออมถือเอง
อร่อยไหม นี่เราถ่ายวิดีโอเนาะเรียกว่า vlog ใช่ไหมวิดีโอ log นะครับเนาะหรือว่า vlog เนาะ ถ่ายว่าเด็กๆแต่ละวันทำอะไรบ้างนะครับ วันนี้เนาะ โอเคเราแค่นี้ก่อนไหมเดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านก่อนนะ แค่นี้ก่อนเนาะโอเคบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายพร้อมกันก่อนบ๊ายบายพร้อมกันเย้